สวัสดีค่ะพลัมนะคะแอดมินจากเพจส่งลูกเรียนสิงห์ค่ะ วันนี้พลัมก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับ episode ที่มีชื่อว่าเรียนฟรียังไงไหนเล่าค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือพี่นัทซึ่งมาจากมหาวิทยาลัย Nanyang Technological University ความพิเศษของมหาลัยนี้นะคะ ก็คือว่าเขาจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของสาขาวิศวกรรมศาสตร์ คือเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่มากๆนะคะ ในประเทศสิงคโปร์ แล้วนอกจากนี้ก็ยังจะมีสถาปัตยกรรมภายในมหาวิทยาลัยที่สวยงามมากๆ ติดอันดับมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุดของโลกแห่งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะพี่นัทก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของทุน ชื่อว่านันยาง Scholarship ซึ่งทุนการศึกษานี้มีมูลค่ามากกว่า ห้า ล้านบาทเลยนะคะ ดังนั้นถ้าผู้ปกครองท่านไหนนะคะ หรือน้องๆคนไหนที่สนใจ เราก็ไปฟังจากพี่นัทกันเลยค่ะแล้วพามก็อยู่กับพี่นัทแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกอยากให้พี่นัทแนะนำตัวเลยค่ะว่าพี่นัทเป็นใครแล้วก็มาอยู่มหาวิทยาลัยนี้คณะอะไรค่ะ
ได้เลยครับ ชื่อนัทนะครับ เรียนจบจากมหาวิทยาลัย Nanyang Technological University หรือ NTU ครับ คณะวิศวะสายการบิน ได้ทุนนันยาง Scholarship ที่ครอบคลุมทุกอย่างเลยครับ
พี่นัทจริงๆแล้วที่สิงคโปร์เนี่ยก็คือมีมหาวิทยาลัยที่ offer คณะวิศวะเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำไมพี่นัทถึงเลือกมาที่ NTU คะ
ที่เลือกที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัย NTU เนี่ยนะครับ เพราะว่าโรงเรียนดังด้านวิศวะ เป็นคณะวิศวะที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วมันมี specialization หลายอย่างมาก ซึ่งมหาวิทยาลัยอื่นๆในสิงคโปร์เนี่ยยังไม่มี อย่างเช่นที่ผมเรียนก็คือด้านสายการบินโดยเฉพาะ ส่วนมากมหาวิทยาลัยอื่นจะมีวิศวะเครื่องกล แล้วภายในเครื่องกลก็คือจะ specialize ด้านสายการบิน แต่ของ NTU เนี่ยจะมีวิศวะสายการบินโดยเฉพาะเลยครับ นอกจากวิศวะที่เพิ่งคุยกันเมื่อกี้นะครับ ทาง NTU เนี่ยก็คือมีด้านสายพิเศษของวิศวะที่หลายอย่างที่ดังมาก อย่างเช่น วิศวะ material science ก็คือติด top สามของโลก วิศวะไฟฟ้า วิศวะเคมีคือติดที่ หก กับที่ สิบเอ็ด ของโลกเหมือนกัน และวิศวะ computer science ก็คือติด top สิบหก ของโลกเหมือนกันครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เลือก NTU นะครับ ก็เพราะว่า campus เนี่ยเป็น campus ที่ติดอันดับสวยงามที่สุดในโลก top top สิบห้า ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา มันจะมีตึก เอ ดี เอ็ม ที่จะเป็นหญ้าอยู่บนหลังคา แล้วเราสามารถเดินขึ้นไปปิกนิกได้ แล้วก็จะมีตึกดิมซัมที่คนอาจจะเคยเห็นเหมือนกันครับ
พี่นัทเราความสังเกตว่าพี่นัทอยู่คณะ Renaissance Engineering ใช่ไหมคะ ฟังดูฝรั่งเศสมากเลยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคือคณะอะไรนะคะ
ใช่
อยากให้พี่นัทลองอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ คือที่พูดมาว่าเรียนวิศวะการบินนะครับ คือจริงๆแล้วอยู่ใต้คณะ Renaissance Engineering Renaissance เนี่ยเป็นคำฝรั่งเศส เป็นสมัยยุคฟื้นฟูในยุโรปที่มันมีการพัฒนาการจากด้านศิลปะ ด้านวิทยาศาสตร์หลายอย่างมากช่วงนั้น แล้วไอเดียของมหาลัยที่ตั้งโปรแกรมนี้ขึ้นมา ก็คืออยากให้ วิศวะสมัยใหม่ ได้คิดค้นพบสิ่งใหม่ ๆ แล้วนอกจากนั้นสามารถใช้ mindset นักธุรกิจที่จะทำเป็น business ได้ ที่เราจะทำเป็นไอเดียที่สามารถช่วยเหลือโลกได้ แล้วการที่เราเข้ามาได้มาในคณะเนี่ยนะครับ ก็คือเขาให้เราเลือกได้เลยว่าในคณะวิศวะที่ NTU อย่างเช่นเคมี Computer Science Civil Engineering คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าภายในวิศวะเราอยาก specialize ด้านอะไร แล้วนอกจากนั้นเราก็คือมาเรียนพร้อมกับ Business School Nanyang Business School ที่ค่อนข้างดังเหมือนกัน พอจบจาก Renaissance Engineering นะครับ ก็คือจะได้ปอตรีด้านวิศวะ แล้วก็ปอโท ด้านธุรกิจภายใน สี่ ปีครึ่ง แล้วเขาก็จะส่งเราไปต่างประเทศไปแลกเปลี่ยนทั้งปี ตอนนี้ที่ Partner University ก็คือจะมี Imperial College London มี ยู ซี Berkeley ที่แคลิฟอร์เนีย มี University of British Columbia ที่ Vancouver แล้วก็ Northwestern University ที่ชิคาโก ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับ มันเป็น guaranteed exchange ทั้งปี และทุนนันยางเนี่ยก็คือคุมได้หมดเลย
ค่ะพี่นัทเราอยากให้พี่นัทเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าในส่วนของทุนนันยาง Scholarship อะค่ะมี benefit ยังไงแล้วก็มีข้อดียังไงบ้างค่ะ
ครับ ทุนนันยาง Scholarship เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นทุนของมหาลัยนันยางโดยเฉพาะที่มากกว่าทุนอาเซียนนิดนึง คือจะคุ้มค่าเรียนสำหรับคณะ Renaissance Engineering ก็คือปีละ สามหมื่นแปดพัน เหรียญสิงคโปร์สี่ปีครึ่ง เขาก็จะให้เงินเพิ่มอีกประมาณ หกพันห้าร้อย เหรียญสิงคโปร์สำหรับค่ากินอยู่แต่ละปี แล้วนอกจากนั้นเขาจะให้เพิ่มอีก สองพัน เหรียญเพื่อค่าที่จะอยู่หอใน NTU สำหรับผมก็รู้สึกว่า อันนี้คือพอใช้ได้จริงๆ แล้วเงินค่ากินอยู่ที่เขาให้มา เพราะว่ารู้ว่าตอนปี สาม จะได้ไปแลกเปลี่ยน ผมก็เลยตั้งใจเก็บเอาไว้ ก็คือมีเงินพอใช้ที่เวลาไปแลกเปลี่ยนได้ไปเที่ยวบ้าง ตอนที่ไปแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ทางทุนก็คือคุ้มค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ ค่าเรียนที่มหาลัยอื่น ค่ากินอยู่ที่นู่น ค่าพักที่นู่น แล้วตอน internship เขาก็มีเงินค่าใช้จ่ายให้เราด้วย รวมมูลค่าประมาณ สองแสน กว่าเหรียญสิงคโปร์ ซึ่งออกมาเป็น ห้า ล้านกว่าบาทครับ ถ้ามีน้องๆคนไหนสนใจที่จะมาเรียนที่นันยางนะครับ ก็สมัครทางออนไลน์ได้ แล้วก็เลือกคณะที่เราอยากได้ พอเลือกคณะนี้เสร็จแล้ว เขาก็จะมีอีก section หนึ่งว่าถ้าเราอยากได้ทุน การที่สมัครทุนเนี่ยก็คือเขาจะมีดูว่าประสบการณ์ของเราเป็นไงบ้าง มีกิจกรรมเสริมยังไงบ้าง แล้วก็มี leadership quality อะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องเขียน personal essay ประมาณ สามร้อย คำ ที่เราควรจะคุยเรื่องแบบการขายจุดเด่นของเราว่าเรามีประสบการณ์ยังไงบ้างที่ทำให้เราเป็นคนที่ unique ที่จะสามารถมาเสริมแบบ community ของมหาลัยนี้ได้ แล้วพอส่งพวกนี้เข้าไปถ้า ทางมหาลัยเห็นว่าคุณสมบัติของเราแข็งแรง แล้วก็มีประสบการณ์ที่น่าสนใจ เขาก็อาจจะเรียกเราเข้ามา interview ต่อครับ พอได้เข้าไปที่สัมภาษณ์นะครับเขาก็จะเขาถามคำถามหลาย ๆ อย่างแหละ อย่างเช่นว่าทำไมเราถึงสมัครทำไมเขาควรจะให้ทุนให้เรา แล้วก็ในคณะที่เราสมัครเข้าไปเนี่ยทำไมเราถึงสนใจคณะนี้ เขาก็อาจจะถามคำถามเทคนิคนิดนึงเขามีไวท์บอร์ดมาให้แล้วก็ถามว่าเอ่อถ้าเรามีบล็อกอยู่บน slope แล้วมันจะไหลลงได้ speed เท่าไหร่ แล้วก็ให้คำนวณตรงๆ แล้วก็เราก็อธิบายต่อหน้า panel ว่าเราคิดยังไง ถึงแม้ว่าคำตอบไม่ถูกแต่ถ้าเราคิดถูกเขาก็ยังมองข้ามตรงนี้ได้
ค่ะพี่นัทเราก็ได้ข่าวมาว่าพี่นัทเนี่ย active ในเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมในหอพักที่ NTU มากๆเลยอยากจะให้ให้พี่นัทเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับได้เลยครับ คือตอนที่อยู่หอเนี่ยนะครับ NTU นี่คือชอบโดนคนล้อว่าอยู่ในป่าอยู่หลุดเกาะสิงคโปร์เป็นเมืองของตัวเอง เพราะว่ามัน campus มันค่อนข้างไกลจากตัวเมือง คือ campus มันอยู่แบบค่อนข้างอยู่ในป่า เพราะแบบนั้นก็เลยกลายเป็นว่าทางมหาลัยเนี่ยก็มีหอให้เยอะมาก มีกิจกรรมเยอะมาก จะมี inter hall competition สิ่งที่ผมทำเนี่ยตอนอยู่ที่อยู่หอก็คือ windsurfing air rifle water polo ทุกปีมันก็เลยจะมีtraining ใหม่ ได้เจอคนใหม่ๆ คนที่อยู่ในหอที่ NTU เนี่ยนะครับ ก็คือจะมาจากหลาย ๆ คณะ ให้เราได้แลกเปลี่ยนไอเดียกัน มีใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันเลยทำให้เราสนิทกันมากขึ้น แล้วเราสามารถคุยกันเรื่องไอเดียหลาย ๆ อย่าง หนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดที่ผมได้มาตอนที่เรียนเนี่ยก็คือเราส่งไอเดียเข้าไปทำ business case แต่ว่าเพราะว่าเรามาจากแบบ technical background เราเลยมีไอเดียมี prototype ส่งเข้าไปแล้ว การที่ได้ทำงานแบบข้ามคืนกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้มาคณะนี้ได้มามหาวิทยาลัยนี้
ค่ะต้องขอบคุณพี่นัทมากนะคะที่แชร์สุดท้ายนี้อยากจะถามพี่นัทว่ามีอะไรจะฝากน้องๆนะคะที่มีความสนใจในคณะเอ่อ engineering นะคะอยากมาเรียนที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็อยากได้ทุนดีๆแบบนี้ด้วย
ได้ครับ ก็อยากจะฝากน้องๆว่า น้องๆคนไหนที่มีความใฝ่ฝันความสงสัยเกี่ยวกับว่าสิ่งหลายๆอย่างที่เราใช้ประจำวันเนี่ยมาจากไหนทำยังไง work ยังไง ก็คือถ้าสนใจด้านวิศวะเนี่ยก็คือควรสมัครมาที่มหาวิทยาลัย NTU เนี่ยนะครับ การที่ได้ทุน Nanyang Scholarship ที่ควบคุมการค่าใช้จ่ายที่นี่และค่าเรียนเนี่ยมันทำให้ผมได้รู้สึกโชคดีมากที่ได้ทุนนี้แล้วทำให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยกลับมาให้สังคมได้ แล้วการที่ได้อยู่ในหอที่ NTU เนี่ยมันทำให้เรามีกิจกรรมหลายอย่างมาก ซึ่งผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ทำมาก่อน แล้ว การที่ได้อยู่กับเพื่อนหลายๆคนที่อยู่ในหอด้วยกันทำให้เราได้สร้างมิตรภาพ ตั้งแต่ผมได้มาเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยก็รู้ว่าบางครั้งมันมันอาจจะยากแล้วมันอาจจะลำบาก โดยเฉพาะสำหรับเด็กนักเรียนที่ไม่เคยได้เดินทางหรือไม่เคยอยู่ห่างจากพ่อแม่ แต่การที่ผมได้เรียนรู้หลายอย่างจากตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คนเดียว มันทำให้ผมรู้สึกไม่เสียดายเลยอะครับที่ว่าเราจะลำบากขนาดไหน เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าได้ประสบการณ์ที่ได้มาจากการที่มาเรียนอยู่ที่สิงคโปร์ได้ทุนทำให้เราโตขึ้นมาเป็นคนของตัวเองได้
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับทุนนันยาง Scholarship ที่เด็กสายวิศวะเนี่ยห้ามพลาดเลย เพราะว่ามีมูลค่าแล้วก็ประโยชน์อะไรมากมายตามที่พี่นัทได้เล่าไปนะคะ หากท่านผู้ปกครองหรือน้องๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เรามาได้เลยนะคะ และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ